ว้ายทำไมกูหน้าเหมือนพ่อขนาดนั้นล่ะ ดี เอ็น เอ อยู่บนหน้าค่ะ ไอตัว Thermage ที่หมอทำให้รู้สึกมันเรียวขึ้นเขาเรียกว่ามีมิติมากขึ้นอ่ะ เรียกได้ว่าครบแล้วล่ะหมอถ้าจะเอาจริงๆแล้วก็สิบสี่ ยี่สิบเอ็ดวันไม่ใช่สิบสี่วัน
ใช่ใช่ยี่สิบเอ็ดวันครับ
เพราะตัวเองติดโควิดไปอาทิตย์กว่าๆเกือบสิบวันเพราะฉะนั้นเนี่ย
โอเค
หน้ามันก็เริ่มเข้าที่พอดีเลยเนาะ
ใช่ครับใช่ครับก็
หลังจากทำ Thermage ไป
ทำ Thermage ไปตอนหน้านั้นก็มีทำ Ulthera กันไปก่อน
ฮะ
อันนี้ต้องมาบอกเรื่องของความต่างกันนะคุณมดดำว่า
ฮะ
Ulthera กับ Thermage ที่ผมทำเนี่ยมันวัตถุประสงค์ต่างกัน
อ่ะอย่าง Ulthera ก่อนมันคืออะไรฮะ
ครับ Ulthera เนี่ยเรายิงขึ้นเสียงไปเพื่อเหมือนลงไปในชั้นเหนือกล้ามเนื้อเขาเรียกว่าชั้นชั้น SMAS ที่เขาใช้ดึงหน้ากันนะครับคุณมดดำ
เออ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 
ทีเนี้ยเราเหมือนกับเรายิงไปเพื่อเป็นคล้ายๆเย็บผิวอะมันไม่แบกผิวไว้แล้วดึงมันขึ้น
อ๋อก็คือแม่เหี่ยวย่นมากขึ้น
ใช่เหมือนเราดึงให้ตึงขึ้นให้กรอบหน้าดูชัดขึ้นอ่าทีนี้
อ่า
Thermage จะต่างกันครับ Thermage เนี่ยเป็นพลังงานความร้อนมันคือวิทยุ มันก็จะไปยิงในส่วนของชั้นที่อยู่เหนือเหนือ Ulthera ขึ้นไปอีก ก็คือชั้นบนกว่า
อืม
ในชั้นของหนังแท้ในส่วนของไขมันด้านบนให้มันมีการหดตัวให้มีการสร้างคอลลาเจนใหม่
มันก็จะเลยตอบขึ้นมันก็จะเรียวขึ้น
ใช่ครับเร็วขึ้น fat มันจะแฟบลงแบนลง แล้วก็ผิวมันก็จะแน่นขึ้น
คือเอาง่ายๆหมอคนอายุอย่างมดดำอ่ะไอ้คำว่าหน้าเรียวอ่ะมันยากแล้วล่ะถึงบอกว่าแค่ตื่นเช้ามาแล้วก็เซลฟี่อย่างเงี้ย แล้วหน้ายังพอโอเคอยู่นึกออกปะแค่อย่างเงี้ยโอเคหมออย่างงี้ยังโอเคบางวันตื่นเช้ามาเซลฟี่แล้วตกว้ายทำไมกูหน้าเหมือนพ่อขนาดนั้นล่ะ
ครับ
ตกใจ
ครับในเรื่องของหน้าหย่อนและหน้าไม่เรียวเนี่ยบางทีมาจากเรื่องของโครงสร้างอันดับแรกที่ผมไปคุณมดดำก่อนคือเรื่องโครงสร้าง
อืม
จากนั้นมาดูว่าเอ๊ะเรามีกล้ามเนื้อที่มันหย่อนหรือเปล่าก็เป็นโบท็อกซ์เป็นตัว toxin ในส่วนของผิวหนังเราเนี่ยมีการหย่อนคล้อยหรือเปล่าอันนั้นก็เป็นเรื่องของ Ulthera เราค่อยมาดูว่าเอ๊ะคอลลาเจนเราเนี่ยมันมีการมันกระชับมัน
อืม
firm ดีไหมไขมันเรามีการหย่อนหรือเปล่าแล้วก็มาดู Thermage กันอีกทีนะครับ
อ๋อเหรอ
เราก็ต้องดูเป็นส่วนๆว่าเอ๊ะเรามีปัญหาตรงไหนเราแก้ตรงนั้น
ตัวเองเป็นครอบคนหน้ากลมเพราะพ่อก็หน้ากลมดูในครอบครัวคือหน้าของเราเนี่ยรู้เลยไม่ต้องตรวจ
อืมอืม
ดี เอ็น เอ ปกติคนอื่นก็ต้องตรวจ ดี เอ็น เอ
อ่ะ
ดี เอ็น เอ อยู่บนหน้าค่ะจริงๆเพราะทุกคนหน้ากลมหมดคนหน้ากลมมันทำยังไงก็จะบวมถูกต้องป่ะ วันนี้เขาบอกไอ้ตัว Thermage ที่หมอทำให้รู้สึกมันเรียวขึ้น มันคือเวลาหันปุ๊บเนี่ยอ่ะ มันก็จะเหมือนแบบว่าเขาเรียกว่ามีมิติมากขึ้นอ่ะ
อืมคือตอนนี้เราปรับในเรื่องของรอบดวงตาไงตาก็ดูโตขึ้นนะครับ
ฮะ
เก็บในเรื่องของการทำ Thermage Ulthera การทำโบท็อกซ์กรอบหน้าเนี่ยกรอบหน้าดูคมชัด แก้มดูยุบลงนะครับ แล้วก็หน้าดูยกขึ้นด้วย
ตาดูยกขึ้นอย่างชัดเจนประทับใจกับ Thermage ที่เนี่ยเขาเก็บใส่ใจรายละเอียดเก็บทุกจุดมันจะมีเก้าร้อยช็อตเนี่ยหมอจะแบ่งไปเลยว่าเฮ้ยอย่างช่วงเนี้ยของเราตอนนั้นอะ แค่เราทำอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นชั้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 นใช่ไหมตรงเนี้ยมันก็จะต้องแบ่งไปไปเก็บตรงนี้ส่วนหนึ่ง
ใช่ใช่ใช่ครับ
หน้าผากส่วนหนึ่งใต้ตาส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ Amarante เนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งเขาแบ่งสัดส่วนของการใช้ Thermage ได้คุ้มค่ามากๆเลยแล้วก็ผ่านไปสัก สองสาม อาทิตย์รับรองเด็กขึ้นแน่นอน
Amarante clinic จบเรื่องความงาม